กองกำลังเรือ3ลำของหน่วยยามฝั่งไต้หวันเข้าประชิดเรือบรรทุกสินค้าหงไถ58ซึ่งทอดสมออยู่กลางทะเลในช่องแคบไต้หวัน เรือลำนี้จดทะเบียนในสาธารณรัฐโตโก มีลูกเรือสัญชาติจีน8คนทำงานอยู่บนนั้น หน่วยยามฝั่งไต้หวันเข้าควบคุมเรือลำนี้และนำมาจอดเทียบท่า หลังตั้งข้อสงสัยว่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักลอบตัดสายเคเบิลใต้ทะเลที่เชื่อมต่อไปยังหมู่เกาะเผิงหูจนขาดการติดต่อโดยอ้างว่าจีนอยู่เบื้องหลังเหตุดังกล่าว ซึ่งผู้ให้บริการเครือข่ายได้เปลี่ยนมาใช้สายเคเบิลสำรองแล้ว รายงานทางเว็บไซต์หน่วยยามฝั่งระบุว่าไม่ว่าสาเหตุความเสียหายของสายเคเบิลใต้น้ำจะเป็นการก่อวินาศกรรมโดยเจตนา หรือเป็นเพียงอุบัติเหตุธรรมดายังต้องสอบสวนและชี้แจงกันต่อไป ไม่สามารถตัดทิ้งความเป็นไปได้ว่าเป็นปฏิบัติการรุกล้ำพื้นที่สีเทาของจีน โดยจะให้ความร่วมมือกับสำนักงานอัยการในการสืบสวนและพยายามทุกวิถีทางเพื่อชี้แจงความจริง เป็นประเด็นล่าสุดที่นำมาสู่ความตึงเครียดในช่องแคบไต้หวันอีกครั้ง ก่อนหน้านี้มีรายงานจากฉงหัวเทเลคอมผู้ให้บริการโทรคมนาคมว่ามีสายเคเบิลใต้ทะเลเส้นหนึ่งถูกตัดขาดทางตะวันตกเฉียงเหนือของท่าเรือประมงเจียงจุน ก่อนที่จะพบว่าเรือหงไถ58จอดทอดสมอในบริเวณเดียวกันตั้งแต่เย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ท่าเรืออันปิงในไถหนานส่งสัญญาณไปยังเรือดังกล่าว7ครั้งตั้งแต่วันนั้นถึงเช้าตรู่ของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ แต่ไม่มีการตอบสนองใดๆ นำมาสู่การตรวจสอบเรือลำดังกล่าว ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดกรณีเกี่ยวกับสายเคเบิลใต้ทะเลของไต้หวันที่ได้รับความเสียหาย เดือนกุมภาพันธ์ 2023 สายเคเบิลใต้น้ำ2เส้นที่ให้บริการในหมู่เกาะหมาจูถูกตัดขาดทำให้การสื่อสารหยุดชะงักหลายสัปดาห์ ต้นปีที่ผ่านมาพบเรือบรรทุกสินค้าของจีนลำหนึ่งต้องสงสัยว่าทำการตัดการเชื่อมต่อทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะไต้หวัน ทำให้มีการตรวจตราที่เข้มงวดมากขึ้นเพื่อปกป้องเครือข่ายการสื่อสารใต้ทะเล และโจมตีจีนว่าอยู่เบื้องหลังเรื่องดังกล่าว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะปิดล้อมเกาะไต้หวัน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนตอบคำถามต่อกรณีล่าสุด ระบุว่าไม่ทราบถึงสถานการณ์และไม่มีความเกี่ยวข้องกับประเด็นทางการทูต
我不了解你提到的有关情况，这也不是一个外交问题。
สำนักงานกิจการไต้หวันของจีนออกมาย้ำท่าทีอีกครั้งในวันนี้
招收台湾高中毕业生大陆普通高校依据事实、事故责任尚未厘清的情况之下，刻意的渲染，企图政治操弄，不得人。
โดยกล่าวหาว่าไต้หวันบิดเบือนข้อเท็จจริงที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบ และระบุว่าอุบัติเหตุเกี่ยวกับสายเคเบิลใต้ทะเลมีโอกาสเกิดขึ้นได้
全球每年约发生100余起的海底光缆损坏事件，是常见的海上事故。民进党当局在基本事实、事故责任尚未理清的情况之下，刻意的渲染，企图政治操弄，不得人心。
สถานการณ์ของไต้หวันกำลังเกิดขึ้นท่ามกลางความไม่แน่นอนของแรงสนับสนุนจากสหรัฐ หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งประธานาธิบดีอีกครั้ง โดยเฉพาะจากกรณีของยูเครนที่เผชิญกับแรงกดดันทั้งคำพูดและนโยบาย มีการวิเคราะห์ว่าหากจีนและไต้หวันต้องเผชิญหน้าทางการทหารจริง ทรัมป์อาจใช้กลยุทธ์เพื่อรักษาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมากดดันเช่นเดียวกับข้อตกลงการใช้ทรัพยากรแร่แรเอิร์ธของยูเครน
上午9点半，
ทำให้เห็นท่าทีของไต้หวันที่พยายามเสริมความแข็งแกร่งของตนเอง
就经济适用的新形势展开了国安高层会议，并且做出了财政的结束。
โดยเฉพาะการเพิ่มงบประมาณสนับสนุนทางการทหารของไล่ชิงเต๋อประธานาธิบดี และผลักดันการเพิ่มโรงงานเซมิคอนดักเตอร์ในสหรัฐ ที่จะเป็นตัวดึงดูดให้ทรัมป์หันมาสนใจมากขึ้นเพื่อแข่งขันกับจีน ซึ่งจะเป็นโจทย์ที่จะต้องจัดสมดุลว่าแนวทางแบบใดจะรับประกันความมั่นคงได้มากกว่ากัน ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน